นะ กวางตุ้ง กะหล่ำปลี กำละสิบบาทแต่กะหล่ำปลีมัดละยี่สิบส่วนซี่โครงไก่ สามสิบห้าบาทหูวรุตาจะต้มได้สักกี่หม้อกัน มากันค่ะวันนี้มาจ็อบกับวารุตา นี่คืออุปกรณ์ของวารุตาตะกร้าพร้อมกับปิ่นโต อยากได้อะไรอยากซื้ออะไรใส่ปิ่นโตใส่ตะกร้าเลยค่ะ เจอน้องที่อบรมเบาหวานด้วยกันก็เลยเมากันนานหน่อยเลยค่ะ ไปกันค่ะมีอะไรให้วารุตาบ้างวันนี้ เดินไปทีละซอยทีละซอยมีอะไรไหมอ๋อมีหัวไชเท้า มีอะไรให้วารุตาไหม อยากกินถั่วพู วันนี้ขอเอาถั่วพูก่อนค่ะสิบบาทบัวบกสิบบาทผักบุ้งสิบบาทขอบัวบกหน่อยค่ะแก้ช้ำในใครที่ยังไม่เคยกินผักขะแยงลองดูนะคะอร่อยมากๆเลยค่ะ ลุยต่อ วารุตาจะซื้อ วันนี้จะซื้อคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีเราเอาจะเอาไปต้มแก้โรคเบาหวานกันค่ะ สิบบาทสิบบาทชะพูสิบบาททุกอย่างสิบบาทหมดเลยค่ะ
ค่ะผักหวาน้สวยๆค่ะ
โอ ยผักหวานป่ายี่สิบบาทถุงเบลเลอร์เลยค่ะ
ค่ะ ปลูกมา
เอามาจากไหนจ๊ะแม่คะ
ว่าสั่งเขาตรงนี้ค่ะเขาปลูกเอง
เอาเหรอ
ค่ะ
เขามีพันธุ์มีต้นขายไหมอะ
สงสัยไม่มีเขาซื้อต้นมันมาปลูกตั้งหลายปีแล้ว
อ๋อ
ก็ไม่ได้ถามเขานะเขาปลูกไว้ประมาณเท่าไหร่เยอะเยอะ
เยอะอยู่ใช่ไหมโอ้โหนี่ก็ฝักบัว
ใช่ค่ะ
ยี่สิบบาท เอ้ยสายบัวสิเขาเรียกสายบัว มีนี่ด้วยค่ะ ขนุน
มันต้มก็มีนะคะนั้นต้มใหม่
ที่ต้มแล้วแล้วก็นี่ยังไม่ต้มสิบบาทจะเอาไปตำ
ๆต้มก็มีไม่ต้มก็มีต้มมาใหม่ๆเลยค่ะต้มแล้วก็
ตำขนุน
ขายหมดแล้วก็ต้มใหม่อีก
อ๋อขายหมดก็ต้มใหม่อีกแล้วก็มีนี่ไข่มดแดงด้วยแล้วก็มีตัวโอ้ยสามสิบบาท
ตัวต้มมาแล้วค่ะตัวต้มต้มก็มี
ส่วนอันนี้ก็สามสิบบาทร้านขายปลาทูสามแพ็คห้าสิบบาทยี่สิบห้า สามสิบสามแพ็คร้อยแล้วแต่เลือกกันไปเลยค่ะเจอซี่โครงไก่แล้วค่ะ หนึ่งกิโลใช่ไหมคะสามสิบห้าบาท
หนึ่งกิโลครับ
หนึ่งกิโลสามสิบห้าบาทค่ะได้เรียบร้อยแล้วค่ะซี่โครงไก่เหลือคะน้ากวางตุ้งแล้วก็กะหล่ำปลีค่ะวันนี้มาลุยกับวารุตาด้วยกันนะคะเรามาซื้อของไปต้มซุปต้มซุปเพื่อแก้โรคเบาหวานด้วยกันค่ะ ผักร้านนี้ยี่สิบยี่สิบยี่สิบเลือกกันไปเลยค่ะ
ใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวพี่โทรหาเด้อ
ได้ค่ะ
นี่ค่ะของหวานเต็มเต็มล้วนล้วนข้าวโพด มีเผือกมีมันสารพัดอย่างเลยค่ะ คุณยาย
ไม่ต้องลืมไม่ต้องลืมเต็มตะกร้ามือ
ตุ้งมีดอกกับไม่มีดอกเนี่ย
อย่างมีดอกก็ไม่มีดอกเราจะเอาจริงอย่างอย่างไหนล่ะ
แล้วมันยังไงอร่อยกว่ากันยาย
ก็เหมือนกัน
และอันไหนมีประโยชน์มากกว่ากัน
เอาเหมือนกัน
เหมือนกัน
มีประโยชน์เหมือนกัน
อย่างนั้นหนูเอาอันนี้มัดหนึ่ง เอา อันนี้อีกมัดหนึ่งสองมัด ได้เรียบร้อยแล้วค่ะกะหล่ำปลีอ่าคะน้าแล้วก็กวางตุ้งซี่โครงเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวรุตาจะเอาไปต้ม เป็นซุปหวายทานดีใจมากวันนี้ได้ครบแล้ว โอเค ไปแล้วค่ะยายหนูไปแล้วนะ ของกินเยอะมากแล้ววันนี้คนก็เยอะมากด้วยค่ะ เยอะมากเสื้อผ้าก็เยอะมากเลยค่ะหูยมาเป็นเต็นท์เลยค่ะมุมนู้นสิบสองตัวหนึ่งร้อยห้าสิบแปดสิบโอ้โหเยอะมาก จ้ะ ครบอีกแล้วได้อีกแล้วค่ะเจอร้านเสื้อผ้าเมื่อไหร่ ก็เป็นเมื่อนั้น
เราต้องแวะสักหน่อย
เราต้องแวะสักหน่อยจนตอนนี้ตู้ไม่มีจะใส่แล้วค่ะ แฟนประชดบอกเธอเรียกช่างมาทำตู้ข้างฝาฝาผนังยังว่างไว้อย่างนั้น ไปค่ะไปลุยกันต่อนี่ร้านขายแตงโม
อะไรมา
อ๋อนี่ปิ่นโตเจ๊มาซื้อกับข้าว นี่ตัวละห้าสิบบาทสวยมากๆเลยค่ะห้าสิบบาทห้าสิบบาทขอแวะดูสักหน่อยค่ะ นี่เลยห้าสิบบาท แต่เป็นเสื้อที่แบบ แบบผู้ใหญ่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้ก็สวยเนอะ ห้าสิบบาทสวย เสื้อตัวนี้สวยแต่เสียดายแขนมีรูค่ะ ส่วนฝั่งนี้สองตัวหนึ่งร้อยห้าสิบ เอาไว้ใส่ไปวัดสวยมากเลยค่ะน่ารัก โอ้ยตัวนี้ก็สวย ไปกันค่ะไปกันต่อ อรุตาจะได้กลับบ้านตอนไหนกันเนี่ย แฟนบอกว่าอยากได้ไอ้ขนม ไข่นกกระทาวรุตากำลังมองหาไม่รู้อยู่ที่ไหนค่ะ อุ้ยมีหลายแบบหลายอย่างเลยค่ะ อุ้ยเสื้อ เสื้อตัวละเท่าไหร่จ๋า
ตัวละสิบบาทจ้าหกตัวห้า
ตัวละสิบบาท หกตัวห้าสิบอืม
จ้าเลือกดูได้เลย
เลือกดูได้เลย เยอะมากๆ สิบบาท สิบบาทค่ะ ส่วนฝั่งนี้ตัวละยี่สิบบาท วารุตาก็ได้มีทั้งของเด็กแล้วก็ของผู้ใหญ่มีทั้งตุ๊กตาแล้วก็มีกระเป๋าสวยๆด้วยนะคะ รวมถึงมีผ้าพันคอด้วย ผ้าพันคอหรือหมวกคะน่ะ
อ๋ออันนี้หมวกเด็กจ้าใบละสิบบาท
ที่สีแดงๆอ๋อ อ๋อ หมวกใบละสิบบาทค่ะ
ใบละสิบบาทจ้า
กำลังหาลูกกลมๆให้แฟนไข่นกกระทาหาไม่เจอแล้วค่ะ ไข่นกกระทาอยู่ไหนเนาะอยู่ไหน มองหาไข่นกกระทาไม่เจอไม่รู้อยู่ไหนค่ะ ดูแต่ละซอยว่าซอยไหนมีไข่นกกระทา มองหาค่ะ น่าจะไม่มีไข่นกกระทาวันนี้ค่ะ ฝรั่งกิโลละยี่สิบห้าบาท ส่วนแก้วขมิ้นสองโลห้าสิบนี่ค่ะ ส่วนส้มนี้นะคะก็คือสองโลห้าสิบเหมือนกัน มะนาวแป้นพิจิตรถุงละยี่สิบสามถุงห้าสิบอรุตาให้ดูนี่คือถุงละยี่สิบบาท ส่วนแอปเปิล ถุงละห้าสิบบาท ก็มีหลายลูกอยู่นะคะ ประมาณหกลูกด้วยกัน ของวารุตาค่ะ ซื้อแล้วกลับบ้านกันดีกว่าค่ะ เต็มไม้เต็มมือแบบนี้หิ้วแทบไม่ไหวกันแล้วค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้วรุตาได้อะไรบ้าง แต่ที่แน่ๆนั่นก็คือได้ ผักสามอย่างพร้อมกับซี่โครงไก่เพื่อที่จะเอามาทำซุปแก้โรคเบาหวาน วารุตาก็ต้องควบคุมค่ะ ไม่ควบคุมอย่างนั้น เดี๋ยววารุตาจะกลายมาเป็นหนึ่งในหมื่นของอำเภอปากช่องที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานไม่เอาไม่เอาค่ะ อันดับแรกมาดูนะคะว่าได้อะไรมาบ้าง นี่คือฝรั่งกิมจูกิโลละยี่สิบห้าบาทได้สองกิโล ฝรั่งมีวิตามินซีมาก แล้วก็ตัวที่เพิ่มน้ำตาลนี่ก็คือมะม่วงวรุตาก็ได้มาสองโลเหมือนกันสองโลห้าสิบบาทเป็นมะม่วงแก้วขมิ้น ส่วนผัก สามอย่างของวรุตาอยู่นี่เอง คะน้า กวางตุ้ง กะหล่ำปลี กำละสิบบาท แต่กะหล่ำปลีมัดละยี่สิบ ส่วนซี่โครงไก่ สามสิบห้าบาท หูวรุตาจะต้มได้สักกี่หม้อกันเนี่ยคือเยอะมาก แล้วก็มีเนื้อไว้ให้เราแทะด้วยนะคะ แต่ละชิ้นที่เราหั่นก็หั่นแค่พอคำนะคะ เพื่อความสะดวกในการรับประทานของเราค่ะ แล้วก็ตามมาด้วย ขนุนที่ต้มแล้วเอามาจิ้มกับน้ำพริก หรือจะเอามาตำขนุนก็ได้ก็เรียกว่าตำบักหมี่ อันนี้ก็คือสิบบาท ส่วนตัวนี้ปลาทูวรุตาซื้อมาสามแพ็คห้าสิบบาท แก้ช้ำในนี่คือบัวบกกำละสิบบาทค่ะ ส่วนตัวนี้ ถุงละสิบบาท ส่วนขนมเทียนไส้เค็มชิ้นละห้าบาทวรุตาซื้อมาสองชิ้น คือตัวนี้นะคะสองชิ้นนี้เท่ากับข้าวหนึ่งทัพพีเต็มๆเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ที่ไม่เคยขาดได้เลย อยู่ในนี้ค่ะ ได้เสื้อมาสามตัวสามตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบบาท เพราะว่าตัวนี้ไปซื้ออีกร้านหนึ่งเขาขายตัวละยี่สิบบาท คือตัวเล็กแต่ว่าตาชอบแบบสีสันน่ารักมาก เขาขายตัวละยี่สิบก็เลยไปต่อเขาเหลือตัวละสิบบาท คือชอบอะคือแบบสีสันแบบมันอโนเนมาก แล้วก็อีกสองตัวก็จะเป็นเสื้อแบบกันหนาวสีครีม เอาไว้ใส่หน้าหนาวเวลาไปประเทศเยอรมัน อันนี้ตัวละห้าบาท ส่วนตัวนี้เอาไว้ใส่ตอนที่เราไปไหนตอนกลางคืน คือรับรองแบบไม่มีใครไม่เห็นวารุตาคือสีสันเสบสันมาก คือแบบนี้เลย แบบหืมตัวกับเสื้อนี้คือคนละเรื่องกันเลยค่ะ และเป็นเนื้อผ้าที่บางเบาใส่และนุ่มสบายมากๆ พร้อมกันแล้วหรือยังคะ ขึ้นไปชั้นบนไปลองชุดกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ ตัวแรกของวารุตา คือตัวนี้นะคะ ชอบอะไรรู้ไหมคะ ชอบสีสันดอกไม้ คือเป็นคนชอบโทนสีเนื้อแบบนี้ แล้วก็แบบมีสีสันมันมันเห็นแล้วมันมันโดนใจอะ แบบ คือคือชอบชอบสีแบบนี้ แล้วแม่ค้าเขาบอกว่า ยี่สิบบาท แล้วแต่บอกว่าขอเป็นสิบบาทแล้วกัน เสื้อตัวนี้นะคะ ความที่เขาเว้าเยอะมาก เราต้องใส่เสื้อกล้ามหรือเสื้อทับไว้ข้างในนะคะ แบบ คือใส่ไว้สำหรับวันที่แบบวันสบายๆของเราอาจจะใส่กับกางเกงสีแบบนี้ ใส่กางเกงสีครีม ใส่กางเกงสีเทา ใส่กับกางเกงยีนคือใส่ได้หมดเลย ใส่ได้ทั้งสั้นแล้วก็ขายาวค่ะ คือสีสันแบบ คือชอบ มันทำให้เรารู้สึกตัวเราเองแบบมีสีสันเพิ่มมากขึ้นประมาณนั้นเลยค่ะ แขนกุด คอกลม สบายๆเลยค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นโพโลเวอร์ เสื้อไว้สำหรับใส่หน้าหนาวของยี่ห้อยูนิโคล ห้าบาท เนื้อผ้านุ่มมาก อุ๊ยแบบจับแล้วแบบนุ่มแล้วใส่แบบรู้สึกสบาย ตัวนี้ไซส์ M นะคะ วรุตาปกติจะใส่ไซส์ เอ็กซ์ เอส หรือไม่ก็ไซส์ S แต่ตัวนี้ตัว M ก็ถือว่าใส่แบบสบายไหล่ตกนิดนึงก็ยังไม่เป็นไร แต่ความอุ่นมา ความนุ่มมาบาทคือขมมาก ใส่กางเกงสีดำ ใส่กางเกงสีอะไรก็ได้หมด ส่วนตัวนี้ไว้ใส่ตอนกลางคืน เพราะว่าสีเขาเป็นสีที่สะท้อนแสง ใส่แล้วรู้สึกตัวเองปลอดภัย แต่อันตรายดูสีผิววรุตากับสีเสื้อ แล้วเสื้อตัวนี้นะคะ ชอบตรงที่ว่าเนื้อผ้าเขานิ่ม แล้วเขาก็แบบเข้ากับรูปทรงของเรา ใส่กับกางเกงสีดำ กางเกงสีขาว หรือกางเกงยีนก็ได้นะคะ สวยทีเดียวเลยค่ะ และเนื้อผ้าวรุตายอมรับเลยนะคะ ว่านิ่มมาก แม้กระทั่งปกอย่างนิ่ม นิ่มแบบ เขาเรียกว่าไม่ใช่นิ่มแบบเละแบบปกยับปกอะไรเงี้ย แต่นิ่มแบบเขาเรียกว่านิ่มแต่ยังตั้งได้ประมาณนี้เลย คือเนื้อผ้าดี ยี่ห้อก็แบบดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็คือห้าบาท ถ้าตามตลาดนัดแล้วเนี่ย ถ้าเราเลือกเป็น เลือกให้เข้ากับบุคลิกของเรา เข้ากับกาลเทศะวรุตาถือว่าตลาดนัดเป็นแหล่งที่ ดีมากๆ แล้วก็ เราได้ของดีในราคาที่ถูกแถมได้ช่วยคน แบบทำมาหากินให้เขาได้มีรายได้เพื่อที่เขาจะได้ ไปดำเนินชีวิตต่อวรุตาถือว่าตลาดนัดสำหรับวรุตานี่คือเป็นสิ่งที่ดี มากๆ ดีที่สุด ดีต่อใจดีทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ก็อยากแนะนำนะคะ ใครที่มีตลาดนัดใกล้ๆอย่าลืมไปแวะไปอุดหนุนพวกเขาด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อคอยชมคลิปใหม่ๆของวรุตาด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย